Yeah.
สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety นะครับ วันนี้นะครับเราก็มีรถกระบะอังกฤษเท่ๆนะครับ Morris Coe นะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ช่วงล่างดีพวงมาลัย power แอร์เย็น วางเครื่องเป็น หนึ่ง ยู แซด สี่พัน ซีซี ครับ วิ่งดีครับ แรงเหลือๆครับ เกียร์คออโต้เก็บรายละเอียดแล้ว อุปกรณ์ภายในภายนอกใช้งานได้จริงทุกอย่างครับผม เอกสารสรรพสามิตชำระภาษีถูกต้องแล้วครับคันนี้ ทะเบียนพร้อมโอน เจ้าของตั้งราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่น บาทครับผม หรือว่าใครจะเสนอแลกเปลี่ยนได้นะครับ แวน เอส ยู วี ครับ ราคาส่วนต่างก็คุยกัน คุยกันกับเจ้าของรถกันเอานะครับ เดี๋ยวผมจะติดลิงก์รายละเอียดผู้ขายไว้ให้ใต้คลิปอีกทีนะครับ ยังไงก็ลองเข้าไปดูครับ จะมีเบอร์โทร ไลน์ ไอ จี พร้อมครับ สำหรับรถคันนี้ครับ ใครที่ชอบรถแนวคลาสสิกโบราณนะครับ หายากนะครับ อ่า สีเป็นสี น่าจะเขาเรียกกันเป็นอะไรอะ สีไข่ไก่ปะประมาณนี้ครับ สีคลาสสิกสวยๆนะครับ คอกไม้ ใครชอบรถแนวนี้นะครับ หายากนะครับ แอดมินยังชอบนะครับ ราคานี้ถือว่าไม่แพงนะครับ สำหรับผมถือว่าไม่แพงนะ ถ้าชอบอยู่แล้วงานโอเคนะครับ ยังไงก็ชอบก็ลองไปสัมผัสไปลองจับลองขี่ดูนะครับ ลองสอบถามไปดูครับ ทรงไม่ค่อยเคยเห็นนะครับ ทรงนี้ ทรงไม่ค่อยเคยเห็นนะครับ ภายในเก็บมาแล้วด้วยนะครับ คลาสสิกจริงครับรุ่นนี้ ยิ่งทะเบียนถูกต้องด้วยนี่ แต่ผมไม่มีข้อมูลเรื่องอัตราการกินน้ำมันนะครับ รุ่นนี้ไม่รู้ว่าเป็นยังไงครับ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างหน่อยนะครับ เพราะทางเรามีหน้าที่ชี้เป้าให้อย่างเดียวครับ งามจริงๆ งามจริงๆครับคันนี้ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ แล้วถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Garpor Variety ด้วยนะครับ มีรถใหม่ๆเข้ามาท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ